โอ้โหพี่น้อง ดอกว่านนี่สวยงามมากๆเลยฮะนะ เป็นไม้มงคลเป็นสมุนไพรนะ ตระกูลขิงข่านะ สวยงามจริงๆ ใครรู้จักบ้างเนี่ยดอกแบบนี้ฮะ เฉลยดีกว่า ก็เป็นดอกว่านทิพยเนตรนะฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆในสวนของน้าเล็กนะชมไม้มงคลกัน และดอกสวยงามมากทั้งสวยทั้งหอมนะฮะ อันนี้คือดอกของว่านทิพยเนตรนะฮะ ได้ฤดูกาลที่เขาจะ ออกดอกให้เชยชมแล้วนะเขาจะออกดอกในช่วงของ ต้นหน้าฝนนะเริ่มมีฝนลงมาเนี่ยเขาจะ ออกดอกแล้วนะ เพราะว่านี้เขาทิ้งใบนะทิ้งใบทิ้งต้นไปตั้งแต่ช่วง หน้าหนาวนะ นี่แหละไม้ตระกูลนี้มันก็จะ เป็น ถึงเวลาที่ก็จะทิ้งใบก็หายไปเลยนะ เลี้ยงไว้ในกระถางเนี่ยถ้า เผลอเอาไปเททิ้งเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายเลย เนี่ย อันนี้คือว่านทิพยเนตรนะ ก็ เป็นไม้มงคลเกี่ยวเรื่องของ บารมีอำนาจเรื่องของ โชคลาภเงินทองหรือว่าการทำมาค้าขายเนี่ย ว่านนี้ถือว่า สุดยอดเลยลักษณะใบของเขานี่ก็ คล้ายกับว่านนกคุ้มนะ แต่ว่ามันจะเป็นใบยาวเรียว ยาวกว่าเยอะนะว่านนกคุ้มจะเป็นใบสั้นๆนะก้านสั้นๆนะสีลายเหมือนกันเลยนะ ลองไป ค้นคว้าดูแต่ว่าถ้าใจเย็นคือน้าเล็กจะ เดี๋ยวเขาก็แตกใบแตกหน่อขึ้นมาหลังจากที่ออกดอกนะ หรือว่าจะไปค้นดูใน คลิปเก่าๆของน้าเล็กก็ได้ว่านทิพยเนตรนะมีฮะ เนี่ย ก็ สวยงามฮะได้มาจากบ้านไร่วังพยอมนะหลายปีแล้ว นะก็ปลูกเลี้ยงไว้เนี่ย ช่วงนี้ ใครที่ปลูกว่านชนิดนี้จะเห็นดอกสวยๆเพราะฉะนั้นอย่าลืม แวะไปดูด้วยนะ บางคนปลูกไว้ลืมไม่ได้ดูเลยมาเอา ดอกเหี่ยวซะแล้วเนี่ยเพราะดอกเขาบานวันเดียวนะ บานวันเดียวแล้วก็จะเหี่ยวแล้วก็จะ เช้าๆก็จะบานใหม่นะ นี่ โรยไปนะในช่อเดียวนี่ก็จะมีหลายดอก ดอกเหมือนคล้ายพวกดอกกระเจียวนั่นแหละฮะนะ นี่ ดอกทั้งสวยทั้งหอมเลยนะ ก็ เห็นดอกสวยๆก็อดไม่ได้นะที่จะเก็บมาฝากกันนะ นี่แหละไม้มงคลว่านทิพยเนตรครับผม อ่ะครับผมเช้านี้น้าเล็กก็ เก็บดอกสวยๆมาให้ชมกันนะหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นยังไม่เคยดมกลิ่นนะ กลิ่นหอม ชื่นใจเลย ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ